เอ่อเก็บไว้แล้วก็เราลง YouTube นะครับ มาดูรายละเอียดแล้วเดี๋ยวฟังเสียงท่อกัน มา ซูมเข้ามาเลย เดี๋ยวเรา เริ่มจากจุดเด่นคันนี้ก่อน คือปกติถ้าเอ่อลูกค้าทราบนะครับ คือ Bobber Black เนี่ย หรือ Bobber ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะมาติด ล้อหน้าหลัง สิบหก เป็นล้อเหล็กนะครับ อันเนี้ยสิ่งที่เราทำก็คือว่าเป็นล้อโต อันนี้ใส่เป็นล้อ Excel Takasago นะครับ ก็คือว่า Excel เนี่ย ตัวนี้จะซิ่งแล้วก็เบากว่า ตัวธรรมดา อันนี้ดูจากด้านหลังเนี่ย ก็ หลังเราใช้ล้อ ห้า นิ้ว แล้วก็ยางนะครับ ยางนี้เป็นตัว Pirelli หนึ่งร้อยเก้าสิบ เราเลือกใช้ยางเจ้า จี ที อันนี้เรา ใส่บังโคลนหลังสั้นของที่ร้านนะครับ อันนี้เป็นงาน เอ บี เอส อ่าก็คือเราเอาเป็น ทรี ดี scan แล้วก็ขึ้นมา ตัวชุดท้ายเนี่ยเป็นของศูนย์นะครับ เป็นหลีเลี้ยวเบรก มาดู อันนี้ก็คือตอนแรกเขาติดบังโคลนเดิมอยู่แล้วก็ย้ายย้ายมา อันนี้หลีครับ เบรก แล้วก็เลี้ยว อืม การที่เราใส่บังโคลนสั้นด้านหลังนะครับ มันจะทำให้เห็นล้อโตนะ แล้วก็รถมันจะดูดุขึ้นครับ อันนี้โปรเจกต์นี้เราตั้งชื่อว่า The Tank ก็เห็นแล้วคิดถึงรถถังนะ เอ่อมา มาดูด้านหน้า มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้า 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 ก็ ที่ล้อก่อน ล้อนี้เราใช้เป็นแผงคอเดิมนะครับ เอ่อ ล้อ ล้อ Excel Takasago เหมือนกัน สี่จุดห้า นิ้ว ยางเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บังโคลนหน้าสั้นอันนี้ของศูนย์ อันนี้เราเปลี่ยนจานเบรกเป็นของ Galfer นะครับ แล้วก็ปั๊มเป็นปั๊ม Beringer อันเนี้ยเป็น Beringer เอ่อ สี่ pot Radial นะครับ ก็คือว่าเป็น สี่ pot ใหญ่หน่อย อันนี้เราทำขาจับพิเศษขึ้นมานะ ก็คือขาจับตัวนี้สามารถใช้กับโช้คเดิมได้เลย ก็ถ้าลูกค้าใช้ Bobber Black หรือว่า Bobber ตัวเบรกคู่เนี่ยครับ ก็เอาขาจับตัวนี้จับคู่กับปั๊ม Brembo หรือ Beringer ได้ครับ คราวนี้เพื่อให้อ่ามัน match กับปั๊มที่ใหญ่ขึ้นด้านล่างนะ เราเปลี่ยน ปั๊มบนเป็นของ Beringer นะครับ อันนี้ชุดสวิตช์ยังเหมือนเดิมอยู่ ชุดสวิตช์ติดรถเหมือนเดิม ปั๊มตัวนี้กระปุกนี้ก็คือเป็น น้ำมันเบรก อันนี้มันเบอร์เขียนว่า สิบสี่ เอช เนาะ แต่ว่ามันก็คือจะเทียบเท่าประมาณเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าสมมติเกิดเป็นของ Brembo Beringer เนี่ยงานมันจะ ถ้าเทียบ Brembo ก็คือว่าอันนี้เป็นตัว ซี เอ็น ซี ก็ต้องไปเทียบกับตัว ซี เอ็น ซี ของ Brem เอ่อ Brembo เขา นะครับ แล้วก็ตัว ฝั่งคลัตช์ อันนี้เราเก็บ ตัว สวิตช์เดิมไว้เหมือนเดิม เพราะลูกค้าอยากให้ได้ใช้ง่ายๆเนาะ ก็ อันนี้เป็นปั๊มคลัตช์นะครับ ของ Beringer เหมือนกัน อันนี้เราเลือกใช้ตัวก้านยาวนะครับ แล้วก็เอ่ออันอื่นเป็นของแต่งจากศูนย์ตุ๊กตา แล้วก็อันนี้เราใช้มีเรามีที่ครอบโช้ค แล้วก็ไฟเลี้ยว อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวแต่งของศูนย์เหมือนกัน เอ่อไฟหน้า อันนี้เป็นที่ครอบ ซี เอ็น ซี งานศูนย์นะครับ อ่ะแล้วก็ลงมาด้านล่างอ่ะนี่กระจก ใช้กระจกของศูนย์ แล้วก็อันนี้การ์ด oil นะครับ ของ Motone จากอังกฤษ แล้วก็เห็นคันนี้ตัวที่พักเท้ามันจะมาด้านหน้าใช่ไหม มันเป็นของตัว Speed Master นะครับ อืม แล้วก็เอ่อมีท่อ ท่อนี้ของ Motone นะครับ มันจะเป็นตัว เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกัน เดี๋ยวไว้สุดท้ายเลย ก็อันนี้เราเก็บ cat เดิมไว้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นท่อโล่ง ถ้าสมมุติเกิดเปลี่ยน X-Pipe เนี่ยมันจะโล่งไปครับกำลังอาจจะหาย โช้ค อันนี้เป็นโช้ค Öhlins นะครับ ก็ตัวนี้ราคาหมื่นสามเก้าร้อยเอ่อปรับได้สองอย่าง คือว่าปรับ preload ตรงนี้เนาะ แล้วก็ rebound อยู่ด้านใน ส่วนเบาะ อันนี้เป็นเบาะ statement seat ของศูนย์นะครับ ซึ่งเอ่ออย่างเช่น Bobber ที เอฟ ซี เนี่ยมันจะติดรถมาด้วย แต่ว่าอันนี้ก็ก็ซื้อเป็น option ศูนย์มา โอเค น่าจะครบแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ จริงคันนี้ดูเหมือนทำไม่เยอะนะ แต่ว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ คันนี้งบประมาณมันจะไปเสียค่าเอ่อ Beringer ซะเยอะ เพราะว่า Beringer ราคาก็จะค่อนข้างโหดอยู่ โอเค มาฟังเสียงท่อกันครับ คันนี้ลูกค้าวิ่งมาแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ โลครับ แล้วก็ยกรถมาแต่งกับเรา นี่จากนครปฐมนะครับ รอให้เครื่องรอบมันลงนิดนึง มาฟังเสียงท่อกัน ก็คือเสียงท่อตัวนี้ถ้าถ้าไม่เบิ้ลนะครับ มันก็ จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ เสียงรอบเดินเบายังยังพอรับได้แต่พอเบิ้ลเสียงก็เสียงก็ทุ้มดุ แบบเมื่อกี้ในคลิปเลยครับ